GOMO ยังมีเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ 160 บาทให้บริการอยู่นะครับ ได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมเลย แต่มันจะคุ้มจริงไหมแล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ GOMO กันหน่อยนะครับ เอาจริงๆแล้วก็เพิ่งมีอัปเดตแพ็คหลักตัวใหม่ของ GOMO ไปในคลิปนี้นะครับ แต่ในคลิปนั้นนะผมพูดถึงแต่แพ็กเกจรายเดือนตัวใหม่ หลายๆท่านเลยเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยนั่นมันเป็นแพ็กเกจตัวที่ถูกที่สุดของ GOMO แล้ว คือจะบอกว่าเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดตัวที่ถูกที่สุดของ GOMO ไม่ใช่ราคา 299 บาทต่อเดือนนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดตัวถูกสุดจะอยู่ที่เดือนละ 158 บาทครับ ตัว 299 บาท อันนั้นมันเป็นแพ็กเกจรายเดือน เป็นแบบสำเร็จรูป มันมีค่าโทร มีอะไรพ่วงไปด้วย ราคามันก็เลยจะสูงกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าคุณจะเอาแต่เน็ตเพียวๆของ GOMO เนี่ย กดได้ถูกสุดที่เดือนละ 158 บาทครับ อันนี้เฉพาะการใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าเอาแค่เล่นเกมเพียวๆกดได้ถูกสุดที่ 107.25 บาทต่อเดือนเลยครับ เพียงแต่วิธีนี้มันจะต้องสมัครแพ็กเกจหลักแล้วก็แพ็กเกจเสริมเพิ่มเอาครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะ มันก็กดซื้อจากในแอปได้เหมือนกันนี่แหละครับ คือของ GOMO เนี่ยเขาจะมีทั้งแพ็กเกจหลักแล้วก็แพ็กเกจเสริมครับ อย่างแพ็กเกจหลักรายเดือนตัวใหม่ที่เราเพิ่งอธิบายไป อันนั้นเป็นแพ็กเกจหลัก เพียงแต่ว่ามันเป็นแพ็กเกจหลักที่มีครบทุกอย่างแล้ว เลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่ม แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจหลักรายปีที่เราจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เนี่ย มันจะมีแต่เน็ต max speed แล้วก็ค่าโทร ตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดมันไม่มี มันต้องไปซื้อเพิ่มมาจากแพ็กเกจเสริมครับ แต่มันก็ได้ทั้ง2วิธีครับ คุณจะเลือกซื้อวิธีไหนก็ได้ เอาแบบสำเร็จรูปเป็นแพ็กเกจรายเดือนไปเลยก็ได้ หรือจะซื้อแพ็กเกจหลักรายปีก่อนแล้วค่อยมาซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มเอาที่หลังก็ได้ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมจะขออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับ GOMO แล้วก็ตัวแพ็กเกจต่างๆให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมันจาก GOMO คืออะไรก่อนเลยแล้วกันนะครับ GOMO คือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเป็นซิมมือถือธรรมดาธรรมดาเจ้าหนึ่งนี่แหละครับ คุณสามารถซื้อซิมเข้าไปใส่ในมือถือในเราเตอร์ แล้วก็เอาไปใช้เน็ตใช้โทรได้เหมือนกับซิมทั่วๆไปเลย แต่จะต่างจากค่ายอื่นตรงที่ GOMO เขาเป็น MVNO หรือผู้ให้บริการโครงข่ายเสมือนที่ใช้เครือข่ายเดียวกันกับของ ais ครับ MVNO เนี่ยเราเคยอธิบายไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับ ในบ้านเราเองก็มีหลายเจ้านะครับ แต่ละเจ้าก็ไปเช่าช่วงจากผู้ให้บริการรายใหญ่ต่างๆกันไปนะครับ แต่ของ GOMO เนี่ยเขาใช้ของ ais ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพสัญญาณอะไรเนี่ยคุณไว้ใจได้ มันเป็นคลื่นเดียวกันสัญญาณเดียวกัน แต่ส่วนที่จะต่างกันก็คือเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของบริการครับ ของ GOMO ราคาถูกกว่ามากครับ ใครที่หาเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดราคาประหยัดบนคลื่น ais ผมบอกได้เลยว่า GOMO เนี่ยตอบโจทย์มาก ยังใช้ได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณอยู่ราคาก็ยังถูกอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราต้องดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง ทุกอย่างนี่คือทุกอย่างจริงๆนะครับ ตั้งแต่เปิดเบอร์จ่ายบิลซื้อแพ็กเกจต่อแพ็กเกจกระทั่งซิมเสียซิมเสื่อมจะเปลี่ยนจะอะไรคุณก็ต้องดูแลด้วยตัวเอง ของ GOMO คือต้องทำเองทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ GOMO ได้เนี่ยคุณต้องดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่ระบบมันจะต่างจากซิมทั่วไปนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ เอาว่าเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายให้ฟังไปทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับ จะพยายามเอาให้ละเอียดที่สุดแล้วคุณก็ค่อยเอาไปพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับ ว่าตัวคุณเองเหมาะกับการใช้งาน GOMO หรือเปล่า เรามาเริ่มกันตั้งแต่การสั่งซื้อเปิดเบอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ GOMO เนี่ยคุณสามารถทำรายการได้ 2 แบบ จะเปิดเบอร์ใหม่เลยก็ได้ หรือจะย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้นะครับ ซึ่งทั้ง 2 วิธีนี้คุณสามารถทำรายการออนไลน์จากหน้าเว็บของ GOMO เขาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไปวางไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับ ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมลิงก์เดียวกันเลยครับ สามารถกดเข้าไปทำรายการด้วยตัวเองได้หมดเลย พอเข้าไปในหน้าเว็บเสร็จเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจหลักให้คุณเลือก คือ GOMO เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจอยู่ 2 ประเภท 1 คือแพ็กเกจหลัก 2 คือแพ็กเกจเสริม แพ็กเกจหลักอ่ะมันจะมีวันใช้งานมาให้ด้วย แต่แพ็กเกจเสริมมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ คือแพ็กเกจหลักครับ ก่อนที่จะเริ่มใช้งาน GOMO คุณต้องซื้อแพ็กเกจหลักก่อน ส่วนแพ็กเกจเสริมอ่ะถ้าแพ็กเกจหลักมันพออยู่แล้ว คุณไม่ต้องเป็นต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวแพ็กเกจหลักเองอ่ะบางตัวมันก็มีมาให้ครบทั้งเน็ตทั้งโทรทั้ง SMS อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รายละเอียดของแพ็กเกจหลักก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็กเกจหลักเองเนี่ยก็จะแบ่งย่อยเป็น 2 ประเภทนะครับคือแพ็กเกจหลักรายเดือนกับแพ็กเกจหลักรายปีครับไปดูกันที่แพ็กเกจหลักรายเดือนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับแต่เดิมอ่ะแพ็กเกจหลักรายเดือนมันจะมีหลายตัว แต่ตอนนี้มันจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วครับจะอยู่ที่เดือนละ 299 บาท ตัวนี้จะให้ทั้งเน็ตทั้งโทรมาพร้อมใช้งานเลย ตัวเน็ตอ่ะคุณจะได้เน็ตมา 2 แบบเลย 1. เน็ต Max Speed 20 กิกต่อเดือน 2. เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว 10 Mbps ครับ ซึ่งทั้ง 2 แบบนี้คุณสามารถไปสลับปรับใช้ในแอป GOMO ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการโทรแพ็กเกจนี้ก็จะให้ค่าโทรทุกเครือข่ายมา 200 นาทีกับ SMS อีก 100 ข้อความครับ ว่าง่ายๆแพ็กเกจหลักรายเดือนเนี่ยมันก็เหมือนกับแพ็กเกจสำเร็จรูปที่ทาง GOMO เขาจับยัดทุกอย่างที่คิดว่าคุณต้องใช้งานนะเอามารวมไว้ให้ในแพ็กเกจนี้แล้ว ถ้าเป็นการใช้งานของคนทั่วๆไปแค่นี้ถือว่าพอใช้แล้วนะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงมากเดือนละ 299 บาท ถ้าเทียบใน rate ราคาเดียวกันตัวนี้ถือว่าถูกมากแล้วนะครับ ได้ทั้งเน็ต Max Speed ได้ทั้งเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แถมค่าโทรอีกเดือนละ 200 บาทด้วย แต่สำหรับใครที่อยากจะกดราคาลงมาให้ถูกกว่านี้อีก ของ GOMO ก็ทำได้นะครับ เพียงแต่คุณต้องเป็นคนเลือกคนจัดการด้วยตัวเองครับ มันจะเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างแพ็กเกจหลักรายปี และก็แพ็กเกจเสริมครับ ด้วยวิธีนี้คุณสามารถกดราคาได้ต่ำสุดที่เดือนละ 107.25 บาทครับ เพียงแต่มันอาจจะใช้งานได้ไม่ครอบคลุมเท่ากับแพ็กเกจหลักรายเดือนตัวตะกี้นะครับ สำหรับวิธีนี้อย่างที่บอกไปเริ่มต้นคุณต้องเลือกแพ็กเกจหลักของคุณให้เรียบร้อยก่อน มันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากครับ ถ้าคุณไม่มีแพ็กเกจหลักคุณก็ไม่มีวันใช้งาน อันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งาน GOMO ได้ครับ โดยแพ็กเกจหลักรายปีเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 ไซส์ตามนี้นะครับ ตัวแรกไซส์ S เล็กสุดเลยจะอยู่ที่ปีละ 99 บาท จะให้เน็ตความเร็วสูงสุดมา 10 กิกครับ 10 กิกนี่คือ 10 กิกต่อปีนะครับ ไม่ใช่ต่อเดือนนะ ค่าโทรก็เหมือนกันครับ ไซส์ S นี่จะให้มาแค่ปีละ 10 นาทีครับ ฟังดูเหมือนน้อยนะ แต่มันให้วันใช้งานมา 365 วันไงครับ แพ็กเกจเนี้ยมันเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นที่เราสามารถเอาไปใช้ร่วมกับแพ็กเกจเสริมตัวอื่นๆได้ ใครที่ต้องการจะกดค่าใช้จ่ายลงได้ถูกที่สุด แนะนำเป็นตัวนี้ก่อนเลยครับ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับตัวเน็ตแล้วก็ค่าโทรที่เขาให้มาหรอกครับ สนใจแค่ว่า 99 บาทอ่ะมันคือราคาของแพ็กเกจเริ่มต้นที่เราจะไปซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มมาได้ครับ อย่างที่บอกไปของ GOMO อ่ะถ้าเราไม่มีแพ็กเกจหลัก เราก็จะไม่สามารถซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มได้ครับ ตัวต่อไปจะเป็นไซส์ M นะครับ ไซส์กลางจะอยู่ที่ปีละ 199 บาทครับ ตัวนี้จะให้เน็ต max speed มาปีละ 25 กิกกับค่าโทร 50 นาทีครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นไซส์ L ไซส์ใหญ่สุด 599 บาทครับ ตัวนี้จะให้เน็ต max speed มาปีละ 100 กิกกับค่าโทร 200 นาทีครับ เน็ตกับโทรของแพ็กเกจรายปีที่ให้มาเนี่ยคือต่อปีนะครับ หมดแล้วหมดเลย อาจจะดูเหมือนน้อยอย่างไซส์ L อ่ะตัวใหญ่สุดนั่นให้มาปีละ 100 กิก หาร 12 มาตกเดือนหนึ่งไม่ถึง 10 กิก ถ้ากับคนที่ใช้งานเยอะหน่อย 10 กิกต่อเดือนยังไงยังไงก็ไม่พอครับ แต่จุดที่สำคัญจริงๆของแพ็กเกจหลักรายปีคือจำนวนวันใช้งานครับ วันใช้งานจะได้มาเฉพาะกับการซื้อแพ็กเกจหลักเท่านั้นนะครับ แพ็กเกจเสริมจะไม่ได้วันนะครับ อย่างแพ็กเกจหลักรายเดือนอันนั้นก็จะได้วันใช้งานมาเหมือนกัน แต่ได้มาแค่เดือนเดียวครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจหลักรายปีทุกไซส์เลยนะครับ ทันทีที่คุณกดซื้อเสร็จ คุณจะได้วันใช้งานไปทันที 365 วัน แล้วด้วยความที่ราคามันถูกมากอย่างไซส์ S ตกเดือนหนึ่งไม่ถึง 10 บาท เราก็สามารถเอามาสมัครใช้งานร่วมกับแพ็กเกจเสริมที่เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดในราคาที่ถูกมากๆอย่างที่บอกไปตะกี้ได้ พอ get ไหมเราซื้อแพ็กเกจหลักรายปีเพื่อเอาวันใช้งานก่อนแล้วค่อยมาหาเน็ตไม่อั้นเอาจากแพ็กเกจเสริมอีกทีนึงครับ ซึ่งแพ็กเกจเสริมที่เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ GOMO จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันครับ 2 ตัวแรกจะเป็นแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นความเร็ว 10 Mbps ครับ จะมี 2 ราคา 1 อาทิตย์ 39 บาท กับ 1 เดือน 149 บาท ซึ่งส่วนมากเขาก็จะซื้อรายเดือนกันนะครับ 149 บาทมันจะถูกกว่า แต่กับบางเดือนที่คุณไม่ได้ใช้อะไรจริงๆอ่ะ คุณจะซื้อเป็นรายอาทิตย์ก็ได้ หรือจะไม่ซื้อเลยก็ได้นะครับ อย่างที่บอกจุดสำคัญจริงๆ มันอยู่ที่แพ็กเกจหลักครับ ถ้าคุณมีแพ็กเกจหลักอยู่แล้ว อย่างอื่นไม่ได้สำคัญอะไร ต้องใช้ตอนไหนก็ซื้อเข้าไป ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อครับ สำหรับแพ็กเกจเสริมตัวนี้จะใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ ใช้ได้ไม่อั้นด้วย แต่จะวิ่งอยู่ที่ความเร็ว 10 Mbps ครับ ว่าง่ายๆคือคุณจะใช้ทำอะไรก็ได้ เล่นเกมก็ได้ ใช้โซเชียลก็ได้ ดูหนังดู YouTube ก็ได้ ได้ไม่จำกัดเลย ถึงจะไม่ใช่เน็ต Max Speed แต่ถ้าเป็นการใช้งานบนมือถือทั่วๆไปเนี่ยเหลือๆครับ ส่วนใครที่อยากได้ทั้งเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดแล้วก็เน็ตความเร็วสูงสุดด้วยเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจเสริมให้เลือกอีก2ตัวครับ ตัวแรกจะเป็นแพ็กเกจเสริมเกมครับตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ99บาทแพ็กเกจเนี้ยจะให้คุณใช้งานเน็ตในความเร็วสูงสุดเท่าที่พื้นที่คุณมีได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับความเร็วสูงสุดเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ 1,000 Mbps ครับโอเคว่าในการใช้งานจริงๆอ่ะในพื้นที่จริงมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีบ้านอยู่กลางเมืองอยู่ติดกับเสาสัญญาณทุกคนไปหมดไง ในการใช้งานจริงมันอาจจะวิ่งได้สัก100หรือ200 Mbps ขึ้นไปนั่นแหละครับแต่ถึงจะวิ่งได้แค่100 Mbps แต่ถ้าเทียบกับตัวตะกี้เนี่ยมันก็เร็วกว่ากันร่วม10เท่าแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้เฉพาะ10เกมนี้เท่านั้นนะครับก็จะมี ROV Free Fire PUBG Call of Duty LOL Genshin Impact Speed Drifter Pokemon Unite Ragnarok M แล้วก็ FIFA ครับส่วนแพ็กเกจเสริมอีกตัวจะเป็นของสายโซเชียลครับชื่อแพ็กเกจ Extreme Social จะอยู่ที่เดือนละ199บาทแต่สามารถใช้งานได้เฉพาะ4แอปนี้เท่านั้นนะครับก็จะมี Facebook Instagram Line แล้วก็ Twitter ครับถ้าคุณเป็นสายเล่นเกมกะซื้อ GOMO มาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าวิธีนี้ถูกสุดแล้วครับซื้อแพ็กเกจหลักไซส์ S ก่อนไซส์ S มันปีละ99บาทใช่ไหมหาร12มาก็ตกเดือนละ 8.25 บาทแล้วคุณก็ไปซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มเอาอีก99บาทเบ็ดเสร็จรวมมาก็ตกเดือนละ 107.25 บาท อันนี้พูดถึงเฉพาะ10เกมนี้อย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้งานอย่างอื่นเลยนะอย่างที่บอกไป2แพ็กเกจนี้ได้เน็ต Max Speed แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมาก็จริงแต่จะสามารถใช้งานได้เฉพาะกับแอปที่ระบุไว้เท่านั้นนะครับใช้กับแอปอื่นไม่ได้นะครับถ้าคุณจะเลือกใช้แพ็กเกจเสริม2ตัวนี้แล้วยังอยากใช้งานแอปตัวอื่นด้วยคุณอาจจะต้องไปเลือกเพิ่มไซส์ของแพ็กเกจหลักเอาครับ ไซส์ S มันถูกที่สุดก็จริงแต่มันได้เน็ตมาสำหรับใช้งานอย่างอื่นมาแค่เดือนละไม่ถึง1กิกถ้าคุณต้องการใช้งานมากกว่านั้นอาจจะต้องดูเป็นไซส์ M หรือไซส์ L แทนครับ แต่เอาจริงๆอ่ะคุณอาจจะเริ่มที่แพ็กเกจไซส์ S ไปก่อนก็ได้นะเอาไว้ให้มันไม่พอจริงๆคุณค่อยมาซื้อเพิ่มทีหลังได้ของ GOMO อ่ะข้อดีเขาอยู่ตรงนี้นี่แหละครับมันสามารถปรับเปลี่ยนซื้อเพิ่มเข้าไปได้ตลอดเวลาใช้แล้วไม่พออะไรยังไงเราค่อยมาซื้อเพิ่มเข้าไปที่หลังได้ครับลองเริ่มที่ไซส์ S ดูก่อนเอาไว้ให้ไม่พอก่อนค่อยไปซื้อเพิ่มเอาดีกว่าครับ อันนี้พูดถึงสายโซเชียลสายเกมนะถ้าคุณเน้นใช้งานแค่เฉพาะ14แอปที่บอกไปเนี่ยวิธีนี้มันก็โอเคถูกสุดจริงแต่ถ้าคุณใช้งานอย่างอื่นด้วยใช้งานทั่วๆไปอ่ะเล่นเกมบ้างเล่นโซเชียลบ้างจ่ายตรงจ่ายตังอะไรบ้างเนี่ยอยากได้เน็ตเยอะ ไม่ได้ need เน็ตแรงอะไรมากมายนักเนี่ยผมว่าแพ็กเกจเสริม149บาทเนี่ยมันก็โอเคนะใช้คู่กับแพ็กเกจหลักไซส์ S อ่ะก็ตกเดือนละ 157.25 บาท มันไม่ได้จำกัดแอปที่ใช้งานด้วยไงใช้ได้ทุกอย่างเลยส่วนใครจะเลือกใช้ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ไปพิจารณาจากพฤติกรรมการใช้งานตัวเองแล้วกันนะครับแต่ละคนมันมีวิธีการใช้งานที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว โอเค พอคุณเลือกแพ็กเกจหลักแพ็กเกจเสริมที่ต้องการได้แล้ว ก็กดเลือกบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ถ้าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ มันจะพาเราไปเลือกเบอร์ แต่ถ้าเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิม เขาก็จะให้คุณกรอกเบอร์ที่จะย้ายค่ายลงไปครับ แล้วก็จะมีกรอกข้อมูลส่วนตัวพวกชื่อที่อยู่บัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ คุณก็ทำรายการตามขั้นตอนเข้าไปได้เรื่อยๆเลยครับ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ แล้วพอคุณทำรายการอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะมีซิมจัดส่งไปให้ที่บ้านคุณตามที่อยู่ที่คุณแจ้งไว้เลยครับ ปกติซิมก็จะจัดส่งให้ภายในประมาณ 2-3 วันครับ ไม่น่าจะเกินนั้น แล้วพอคุณได้ซิมใหม่มาคุณก็เอาไปโหลดแอปนี้นะครับ แอป GOMO Thailand นะครับ สแกนจากบนบาร์โค้ดได้เลยนะครับ หรือ search จาก App Store Play Store ก็ได้นะครับ พอโหลดมาติดตั้งเสร็จก็เลือกเปิดใช้งานซิม GOMO ครับ ตรงนี้มันจะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนซิมแล้วนะครับ ก็จะมีสแกนบาร์โค้ดถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าคุณยืนยันตัวตนอะไรนิดหน่อยนะครับ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ พอลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เริ่มใช้งานได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะมี trick เพิ่มมาให้นิดนึงนะครับ คือถ้าเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมจาก ais มา GOMO เนี่ย ทันทีที่คุณทำรายการเสร็จคุณสามารถจะเริ่มต้นใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอซิมใหม่ใช้ซิมเดิมได้เลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรีบใช้จริงๆอ่ะผมแนะนำว่าคุณไปเปิดซิม One to Call ของ ais ให้เรียบร้อยก่อน แล้วมากดย้ายค่ายเอาบนหน้าเว็บ GOMO เอาก็ได้นะครับ มันจะแพงกว่านิดนึงตรงที่คุณต้องไปซื้อซิม ais ก่อน แต่สำหรับใครที่รีบใช้จริงๆอ่ะวิธีนี้เร็วสุดครับ เพราะว่าซิม ais อ่ะมันหาซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้วไง แต่ซิม GOMO มันจะซื้อได้เฉพาะช่องทางออนไลน์อย่างเดียว จริงๆ การย้ายค่ายไปมาระหว่าง GOMO กับ ais เนี่ยมันก็ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างในเคสที่ GOMO ไม่สามารถจะดำเนินการได้จริงๆอ่ะ อย่างพวก eSIM เนี่ย GOMO มันทำไม่ได้อยู่แล้ว เขาไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีใครมาดำเนินการอะไรให้ แต่ถ้าคุณต้องการจะใช้งาน eSIM จริงๆอ่ะแนะนำว่าให้คุณเปิดซิมเป็น ais ที่เรียบร้อยก่อน ไปดำเนินการเปลี่ยนเป็น eSIM ให้เรียบร้อย แล้วค่อยดำเนินการย้ายค่ายไป GOMO อีกทีนึง แบบนี้มันก็สามารถใช้งาน GOMO บน eSIM ได้นะครับ ส่วนการใช้งานก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับซิมเน็ตทั่วไปเลยครับ แต่ขั้นตอนการต่อโปรจะต่างจากซิมทั่วไปนิดนึง ถ้าเป็นซิมเน็ตรายเดือนอ่ะเวลาจะจ่ายเงินอะไรมันจะมีบิลมา เราก็เอาไปจ่ายตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสถูกไหม หรืออย่างถ้าเป็นซิมเติมเงินเราก็แค่เติมเงินเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตัดให้เราโดยอัตโนมัติเอง แต่ของ GOMO จะต่างออกไปนิดนึง มันจะไม่มีแพ็กเกจแบบต่ออัตโนมัติครับ ในการใช้งานรอบต่อไปคุณต้องไปกดซื้อแพ็กเกจใหม่ในแอป GOMO ด้วยตัวเองทุกครั้งครับ มันก็จะยุ่งยากกว่าซิมอื่นนิดนึงตรงนี้แหละครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าครับ นี่นะครับแอป GOMO หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ด้านบนเนี่ย ก่อนจะกดซื้ออะไรยังไงก็เข้าไปเช็คดูสักรอบนึงก่อนนะครับ เน็ตเราเหลือไหมใช้ได้กี่วัน เพราะว่าถ้าคุณซื้อใหม่แล้วเนี่ยแพ็กเกจมันจะเริ่มเดินเลย เราควรจะเช็คดูให้เรียบร้อยก่อนจะได้ไม่เสียวันเปล่าๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปเลือกดูแพ็กเกจครับ ใน package shop นะครับ ลองไล่ๆดูก่อนว่าเราจะซื้อแพ็กเกจไหนมันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนี่ย ที่ให้ดูแพ็กเกจก่อนเพราะว่าการซื้อแพ็กเกจของ GOMO เนี่ยมันซื้อได้หลายแบบ คุณจะไปตัดจาก mobile banking เลยก็ได้ หรือจะซื้อเป็นเหรียญก่อนแล้วค่อยเอามาตัดซื้อแพ็กเกจทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้คุณซื้อเป็นเหรียญก่อนแล้วค่อยเอาเหรียญไปตัดซื้อแพ็กเกจอีกทีหนึ่งจะคุ้มกว่าครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อเหรียญก่อน มันจะไม่ได้มาแค่เหรียญอย่างเดียวไง มันจะมีคริสตัลแถมมาให้ด้วย คือเหรียญเนี่ย rate มันก็1บาทต่อ1เหรียญนั่นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ที่พิเศษจริงๆ คือยิ่งคุณซื้อเหรียญเยอะ มันจะยิ่งได้คริสตัลแถมมาเยอะด้วยไง ตัวคริสตัลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเหรียญนะครับ คือสามารถเอาไปซื้อแพ็กเกจได้ โอเคว่ามันคงไม่สามารถจะซื้อทุกแพ็กเกจได้ก็จริง แต่แพ็กเกจที่ใช้คริสตัลซื้อได้เนี่ย ส่วนตัวมองว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ อย่างแพ็กเกจโทร 10 คริสตัลอ่ะได้ค่าโทรมา 15 นาที โอเคว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่มีติดไว้เวลาจะใช้ค่อยกดซื้อมันก็โอเคไง หรืออย่างแพ็กเกจเน็ต Max Speed ที่ใช้คริสตัลซื้อมันก็โอเคอยู่นะ ในจุดที่คุณต้องการใช้เน็ต Max Speed จริงๆอ่ะมันก็ยังพอกดซื้อเอามาใช้งานได้ไง อย่างผมเนี่ยเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเนี่ยจะใช้บ่อยใช้อัพงานอัพวิดีโอได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ส่วนใครจะเลือกตัดแพ็กเกจแบบไหนเนี่ยก็แล้วแต่ความสะดวกแต่ละคนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งวิธีการซื้อแพ็กเกจก็สามารถเข้าไปกดซื้อจากใน package shop ได้เลยนะครับ เวลาจะใช้งานคุณก็แค่คอยดูว่าแพ็กเกจคุณหมดวันไหน ก็เข้าไปซื้อวันนั้นครับ ถ้าใช้แพ็กเกจหลักรายปีก็จดไว้ 2 ส่วนแพ็กเกจหลักแล้วก็แพ็กเกจเสริมแพ็กเกจหลักซื้อกันปีละครั้ง ส่วนแพ็กเกจเสริมก็เดือนละครั้ง มันก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนึง แต่ก็ไม่ถึงกับยุ่งยากอะไรมากมายครับ แค่ว่าต้องคอยเข้าไปกดซื้อแพ็กเกจให้พอดีวันแค่นั้นเองครับ วิธีเลือกใช้แพ็กเกจวิธีการใช้งาน GOMO มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะพอตอบตัวเองกันได้แล้วนะครับ ว่าตัวเองเหมาะกับการใช้ GOMO หรือเปล่า อย่างที่บอก GOMO มันต้องดูแลตัวเองหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับยากเย็นอะไรมากนักนะครับ สุดๆเลยอะทำอะไรไม่ได้จริงๆอะคุณก็ย้ายไป ais ก่อนแล้วก็ค่อยย้ายกลับมา GOMO ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนเนี่ยอยากจะพูดคุยสอบถามทิ้งไว้ก็คุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพยายามหาคำตอบมาให้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน GOMO อยู่แล้วซิมเสียซิมดับ ไม่รู้จะติดต่อเจ้าหน้าที่ยังไง มันไม่มีศูนย์ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ คุณสามารถเอาซิมของคุณไปดับทำใหม่ด้วยตัวเองได้ที่ตู้ kiosk หน้าศูนย์ ais ได้เลยครับ ลองหาดูนะครับ หน้า ais Shop ส่วนมากจะมีอยู่ครับ พอคุณดับเสร็จทำรายการอะไรเสร็จ มันก็จะมีซิมมา คุณได้ซิมใหม่มาก็สามารถเอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับ